ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ The Dynasty ทุกท่านนะครับนะวันนี้ผมมาแจ้งนะครับ ระบบใหม่ของ The Dynasty นะครับที่เขาแจก Airdrop นะน่าจะเป็นมูลค่า สามหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับก็ใครโชคดีก็จะได้ Airdrop ตรงนี้ไปนะครับก่อนอื่นที่จะไปพูดกันนะว่าโปรโมชั่นดีๆตรงนี้มีไว้เพื่อมีมีไว้ทำไมนะก็ต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปการให้ความรู้สำหรับคนที่สนใจเข้ามาใน The Dynasty นะครับนะไม่ได้เชิญชวนว่าคุณต้องลงทุนนะเป็นเพียงแค่การให้ความรู้ในแบบของ CASE Forex เท่านั้นนะครับยังไงใครที่อยากจะลงทุนหรือสนใจก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับนะก่อนที่จะมาลงทุนเนาะนะครับโอเคมาคุยกันต่อเลยนะครับในระบบเนี้ย เขาก็จะเหมือนกับว่าเขาแจกนะครับแจกไอเทมนี่แหละนะไอเทมก็คือ AirDrop เนี่ยใครโชคดีก็จะได้ไอเทมที่มีมูลค่ามหาศาลนะครับแต่ก็คงไม่ได้แบบถี่ขนาดนั้นแต่ก็เป็นมูลค่าที่เยอะนะครับอ่ะโอเคมาดูกันว่าไอเทมพวกนั้นอ่ะเกิดจากอะไรครับไอเทมพวกนี้มันจะเกิดจากการที่เราเข้ามาตีบอทเนี่ยแหละครับนะมาตี rank เนี่ยอ่ะอย่างอันนี้ด่านนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสมมุติว่าผมตีแล้วผม fight อันนี้ผม spin หมดเนาะผมผ่านด่านนี้ปุ๊บเนี่ยคุณเห็นไหมไอช่องที่มันเป็น ตึ้ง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 เนี่ยนะอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับระบบ ของเอ่อ จี เอ็ม เนี่ยของระบบเกมเนี่ยเขาเริ่มแจกแล้วแล้วก็มีราคามันไม่ถูกนะครับนะนี่นะราคามันไม่ถูกนะครับนะอ่าดูใน shop เห็นไหม เนี่ยมันจะตกไอเทมพวกนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอเทม drop มันจะเป็น drop ของตัวละครไหนเห็นไหมมีทั้งตัวนี้ตัวผู้หญิงตัวผู้ชายเห็นไหมมันก็จะ drop ซึ่งราคาตรงเนี้ย คุณดูดิห้าร้อย ห้าร้อยโกเนี่ยห้าร้อยโกนี่ก็ตกเท่าไหร่แล้ววะ นะครับเอ่อห้าร้อยโกก็ประมาณเอ่อห้าร้อยถ้าคูณกับสิบแปด ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับแล้วถ้าเป็นได้ตัวแปดร้อยอ่ะ นะครับคูณเอ่อสิบ ผมตีไปสิบแปดเนาะประมาณ ไม่ใช่ตีไปเดี๋ยวนะ สิบเจ็ดจุดห้า แล้วกัน เอ่อคูณ สิบเจ็ดจุดห้า คูณ สิบเจ็ดจุดห้า คูณเหรียญบาทตอนนี้นะครับนะต่อ ดี วาย ที คูณแปดร้อย เห็นไหม ถ้าไอเทมแปดร้อยนี่ไปหมื่นกว่าเลยไอเทมเนี้ยมาประมาณ เก้าพัน แปด เก้าพัน ซึ่งในกลุ่มของเราเนี่ยก็มีนะขอขออภัยทุกท่านนะที่อาจจะเห็นนะชื่อนะนะครับเห็นไหมครับอันเนี้ยไอเทมเนี้ยประมาณแปดร้อย gold drop ไอเทมมาได้ไอเทม หมื่นสี่พัน นะครับจะคืนทุนตัวละครอยู่แล้วนะครับนะเออราคาจะคือเนี่ยบางคนก็ได้มาเห็นไหมแต่ผมเนี่ยไม่ได้นะอย่างพี่คนนี้ก็ได้มาเนี่ยเห็นไหมอันนี้น่าจะประมาณ แปดร้อยโกเหมือนกันปะหรือไม่ก็ห้าร้อยเนี่ยประมาณนั้นซึ่ง มันเยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆกะจาก The Dynasty นะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ไว้ลุ้นกันนะครับมาใครตีด่านผ่าน นะครับยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับนะในกลุ่ม The Dynasty ใครที่ยังไม่เข้าก็ลองเข้ามาเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้ก็เป็นการแค่เพียงแชร์ความรู้ในมุมมองผมไม่ได้ ไม่ได้มีการที่จะมาชักชวนการลงทุนนะครับนะใครที่อยากจะหาความรู้ก็หาไปก่อนนะครับนะไม่ได้มาชักชวนตรงนี้เพราะฉะนั้นยังไงถ้าพูดผิดพลาดยังไงผมขออภัยด้วยนะนะไม่รู้ทำให้ใครโกรธหรือเปล่าหรือใครไม่ชอบนะเป็นเพียงการแชร์ความรู้แชร์มุมมอง ที่เกิดขึ้นจริงยังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ